สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกคนพ้อกันอีกแล้วกับเปิดธรรมชาติประเทศไต้หวัน ป้าสายจ้า ตอนนี้อยู่จางฮั่ว อยู่บ้านเกิดของลุง ลุงพามาไหว้บรรพบุรุษ อุทิศบุญกุศลให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ข้าวเขางามงามพี่น้องเอ้ยแน่นแอ๊ดเลย ข้าวนาปังเปิ้น หญ้าบ่มี พอต้นเลย ข้าวเตี้ยๆหนึ่งเด้ ความสูงประมาณศอกเดียวนี่แหละ น้ำ เห็นน้ำ น้ำ ประมาณศอกกว่าๆ เขาใส่รถดำพี่น้อง ชาวนาเขาก็สบายสบาย ใส่รถดำ ใส่รถเกี่ยว สบายแล้วคือบ้านเฮาล่ะ บ้านเฮาก็เดี๋ยวนี้ก็บ่พากันดำกันแล้ว แม่ป้านี่เพิ่นกำลังเอาของมาไหว้บรรพบุรุษเพิ่น <laughs> อันนี้หอเก็บ อัฐิของแต่ละหมู่บ้าน สมัยแต่กี้จะมีสุสานจะบ่มีเอ่อเจดีย์ตัวนี้บ่มีหอตัวนี้เด้พี่น้อง สุสานจะอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไต้หวัน รัฐบาลเพิ่นรณรงค์ ล้างอัน คันแม่นบ้านเฮาก็สิล้างป่าช้าล่ะเนาะ เก็บแล้วเก็บดูกเก็บหยังแล้วบัดนี้ สุสานข้างหลังนี่ก็เฮ็ดเป็นสวนสาธารณะแล้ว มันจั่งบ่เปลืองเนื้อที่แล้วก็บ่เป็นตาย้าน อันนี้ เจดีย์นี่เอาไว้ เก็บอัฐิแต่ละของแต่ละหมู่บ้านเด้พี่น้อง แต่ละหมู่บ้านจะมีนี่ ยามเผาก็ไปขับเผาอยู่ไอ้ อำเภอไผอำเภอมันแล้วก็เอาดูกมาไว้นี่ พามาชม ทุ่งนาก่อน ทุ่งนาอันเขียวขจี เอ้ย ข้าว ออกรวง แน่นเอียดเลย ที่แม่น เฮ็ดข้าวก็ได้ข้าวคักแน่พู้นน่ะสุดลูกหูลูกตาเลย ตั้งแต่กี้ลุงเพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่ เข้าโรงเรียนอยู่นี่ หากินปูกินปลานำไร่นำนาคือกันกับบ้านเฮาสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาพู้นล่ะ เดี๋ยวนี้เจริญรุ่งเรืองเบิดแล้วบ่มีผู้ใดหาปูหาปลาแล้ว ปูปลาก็ให้นกให้หนูกินไป เขาบ่ค่อยอันนั้นแล้วเดี๋ยวนี้บ่ค่อยอั่นฆ่าสัตว์แล้วแหม ขึ้นไปนำป่านำเขากระรอกกระแตก็แล่นอยู่สวดสวดเด้พี่น้องก็บ่มีผู้ใดไปทำลายมัน เห็นเฮาจั่งซี้ก็แล่นมาหาเฮาโคบโคบได้ยินเสียงเฮามาขอกินนำเฮานั่นแหม เขาบ่ค่อยทำลายธรรมชาติแล้วเดี๋ยวนี้เขาเพียงพอแล้ว เขาเปิดน้ำใส่นาเด้พี่น้อง คันแท่นาคิดฮอดบ้านเด้คิดฮอดเมืองไทยเด้พี่น้องเห็นจั่งซี้โอ้ยนะผักอิหยังนั่นอืมบ่แม่นผักขะแยงบ่พี่น้อง ไปดมเบิ่งก่อนเด้อแม่นผักขะแยงบ่หอมผักขะแยงแม่นบ่น้อดมเบิ่งก่อนโอ๊ยบ่แม่นคือซื่อๆแต่ว่าบ่หอมโอ้ยคือบ่เป็นป่าผักขะแยงแหมสิเอาไปกินเสียงน้ำดังอยู่จนจนพาไปชมข้างหลังพี่น้องสุสานที่ว่าเขาล้างแล้วล้างสุสานล้างป่าช้าแล้ว เดี๋ยวกลับมาสิพาไปชมข้างในว่าเป็นจั่งใดไต้หวันชนบทชนบทจางหวะนี่นี่เผากระดาษเงินกระดาษทองยามผู้ใดมาไหว้เพิ่นก็สิเผาอุทิศบุญให้พ่อแม่โอ้หม้องเปิดน้ำคือหลายแท้หอมข้าวเด้พี่น้องหอมห่วยห่วยพู้นพ่อใหญ่อันหนึ่งเลาหาเก็บอิหยังงมๆอยู่พู้นมือคือจั่งกำเขียวเขียวเลาไปหาเก็บผักบ่รึแม่นคนไทยบ่นั่นน่ะไปหาเก็บผักบุ้งบ่อยู่นี่ก็มีคนไทยอยู่เดะได้ยินข่าวว่ามีคนไทยอยู่จางฮั้วหลายอยู่ คนไทยมาเฮ็ดงานแหมพี่น้องย่างไปอีกจั่งสิฮอดสุสานบ่ไปแล้วพี่น้องไกลโพดย้าน บ่แม่นย้านหยังเดะ <laughs> ย้านอันหนึ่งอันน้อ <laughs> เขาก็ล้างเบิดแล้วล่ะวะเขาอันนั้นเบิดแล้วล่ะ เขาเฮ็ดเป็นอั่น สวนหย่อมปลูก ดอกไม้ดอกไหลแล้วล่ะ แต่ว่าว่างป้าเป็นคนขี้ย้านแต่ใดบ่อยากไป ไปกลับไปเบิ่ง เจดีย์ข้างในว่า เป็นจั่งใด สิพาไปชมข้างในพี่น้อง พาไปชมข้างในว่าเป็นจั่งใด เจดีย์แต่ละหมู่บ้าน ขออนุญาตถ่ายให้พี่น้องเราได้ชมแหน่เด้อค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ 地藏王菩萨 นี่พี่น้องหม้องเก็บ หม้องเก็บอัฐิเขา ที่เขาไม่จองกัน คนละช่อง คนละช่อง แต่ละคน แต่ละคน เต็มเลย ก็เขียนป้ายไว้ เขียนป้ายชื่อไว้ หม้องนี้ทางขึ้น ชั้นสอง มีทั้งเบิดสามชั้น แล้วแต่พวกเราสิไปจองอยู่ชั้นใด อันนี้ชั้นล่าง พามาเบิ่ง ป้ายปู่กับย่า บรรพบุรุษ นี่ ชื่อบรรพบุรุษ พระบรร ชื่อบรรพบุรุษอยู่นี่ วันนี้อัฐิอยู่ชั้นสาม ข้างบนพี่น้อง บ๊ายบายจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย